คือตอนนี้เครื่องลำยองมีปัญหามากเอาเรื่องนี้ก่อน โอ้โหมีปัญหามากเหลือเกิน ใช่ไหมเพราะว่า ทำต้นแบบไว้เป็นสองปีแล้ว แล้วการจัดเก็บดูแลแล้วมีปัญหาน้ำท่วมสองหนแล้วไง แล้วก็ที่ที่สำคัญคือสีหลุดพอสีหลุดรหัสสีก็งง แล้วไอ้ที่ตอกเอาไว้ก็หลุดไปอีกไอ้ที่ตอกเป็นไอ้นั่นน่ะอะไรวะ โค้ดอะ คือถ้าเกิดเราเราจะต้องมาทบทวนเนี่ยต้องไป ซี เอ็น ซี ใหม่นะอ๋อมันเริ่มต้นจากนั่นอีกแล้วนะจากศูนย์น่ะแล้วบางอันใบหักเนี่ยเสร็จเลย ใบปลายหักปลายใบหักอะถามว่าเราสามารถต่อได้โดยพละการเหรอ มันต้องเอามาเรียงใหม่อะแม่เส้นมันอะ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะ วันนั้นก็โวยวายไอ้ โวยวายไอ้มดอะไอ้ผู้จัดการ โปรเจกต์หล่อเขานี่แหละ แล้วสุดท้ายบอกให้วันนี้ไม่ต้องทำงานอะ คุณไปค้นมาอยู่ในป่า อยู่ในป่า เอาไปทิ้งไว้เนี่ยแล้วก็หญ้าขึ้นมันก็เอาจ้างคนไปตัดหญ้าคิดดูดิเครื่องลำยองเราอะ นั่นมันไม่ใช่เงินนิดๆหน่อยๆนะ โอ้โหเซ็งมากเลยแล้วสุดท้ายมันวนมาที่ผมอีก <coughs> แล้วสีก็หลุดหมดด้วยไม่รู้ว่าอะไร สีหลุดสีเพี้ยน สีไม่ตรง ใช่ไหม เอาไงอ่ะ แล้วทีนี้มันก็ยังไม่ถึงคิวมัน วันไหนนัดกันไปที่บ้านแล้วเรื่องลำยองนะให้เคลียร์ได้ไหมเพราะเดี๋ยวผ่านไปก็ลืมไปอีก คือเรื่องเรื่องสีอ๋อ
ค่ะอาจารย์
ทำรหัสสีใหม่แล้วสีที่มันเอาขึ้นไปเนี่ยกับสีที่อยู่ข้างล่างไม่ตรงกันได้ไงวะ นี่ผมก็ไปเลือกสีที่มันสวยงามแล้วก็เลยกลายเป็นว่าสีแบบเนี้ย ทุกวันนี้พอไอ้สีแบบนี้ก็ <laughs> มันกลายเป็นสีเดียวกันได้ไง ไอ้นี่เขาเลือกชมพูแดงเขียวเหลืองนี่ แบบไอ้นั่นน่ะแบบไอ้พวกหมอลำซิ่งอ่ะ ใช่ปะ เราไปเลือกสีอย่างนี้ไงมันเออเขาเลือกถูกแล้วทีแรกอ่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องสีใช่ไหมไอ้เรื่องที่จะทำความเข้าใจร่วมกันเช่นเรื่องการส่งการอ่าการส่งไอ้ต้นแบบการเช็คจำนวน ใช่ไหมการส่งต้นแบบการเช็คจำนวน นะเอ่อ โดยเฉพาะไอ้ตัวอะไรวะหางหงเนี่ย สี่ตับเนี่ยไม่เท่ากันเลยสองร้อยสี่สิบสองร้อยสามสิบสองร้อยยี่สิบสองร้อยสิบ อย่างละกี่ตัวเพราะว่าซ้อนที่หนึ่งมันมีแค่สามตับมันก็ตัดออกไป สองสี่หกแปดตัวอะไรเงี้ยไม่รู้ อืม แล้วมันมีเบอร์ อ๋อ
ค่ะ
ทำรหัสใหม่นี้ทำเบอร์เฉพาะเฉพาะหางหงใช้เบอร์นะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ทั้งหมดมีสี่ห้าหก หกเบอร์
หางหงส์มีเจ็ดลมนาคปัก
หก เออนาคปักยังเออไอ้นั่นไม่ยากนะมันรูปแบบมันต่างกับชาวบ้านเขา
ตรงนี้ก็มีหก
เอาหางหงที่มันใช้รูปแบบเดียวมีหกเบอร์ เออไม่เท่ากันเลยมีเบ็ดกว่าก็มีไอ้พวกบุ๊กเล็กๆเนี่ย อืม ถ้าเกิดอาการหล่อซ้ำหล่อซากขึ้นมาเนี่ยแหละก็สองคนนี่แหละ ใช่ไหม อืม แล้วก็ไอ้เรื่อง ซี เอ็น ซี เนี่ย ไม่เวลาทำเนี่ยทำทีละอัน ทีละซ้อนทำเอาไปกองนี่ปวกกินเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดีครับ
อืม ไม่รู้อ่ะไปไปไปตกลงกันเอง
ครับ
อืม แล้วก็แล้วก็ไอ้พวกซ่อมนี่ก็โอ้โหต้องซ่อมบานเลยไม่รู้จะซ่อมยังไง คือไอ้ที่โป๊มันหลุดเดี๋ยวจะคุณให้ ยายทรายลองดูวิธีนั้นดู
ได้
ลองไปทำดูกับวัดโพธิคุณก่อน เออว่าถ้า อืมแต่นี่มันมากไงมันจะทำอย่างนั้นไหวไหมล่ะ วัดโพธิคุณมันน้อยมันก็ทำทีละตัวได้แต่นี่มันเยอะอะ ถ้าเยอะมันก็ต้องโอ้โห บริษัทเขาไปนั่งโป๊ให้มัน มันร่อนหมดเลย อืม ไม่รู้อะ เอาเรื่องสีให้ดี
ค่ะอาจารย์
ไอ้สีนี้ที่ที่บ้านอาจารย์ก็ซีดเหมือนกัน
มัน มันหลุดไปเลยอ่ะ
มันหลุด
มันล่อนไปหมดเลยอ่ะมันสองปีแล้วไง มันก็ไม่มีมันก็เป็นปูนทรายทุกวันนี้ผิวที่มันเป็นไอ้สีโป๊รถยนต์ไม่มีแล้วอ่ะหลุดไปถึงขนาดนั้นอ่ะเลยเป็นดำเลย อืม อ้าวนี่มันหลุดหมดแล้วเหมือนกันนะนั่นนั่นเหลืองมาจากไหนวะน่ะที่บ้านไม่มีเหลืองนี่มีเหลืองเนี่ยตกใจตลกไหมอ่ะ เออถ้าที่นู้นไม่มีเหลืองนี่จะมีเหลืองได้ไงอ่ะ หรือวันนั้นใครพูดเอ้ยทาไปก่อนแล้วก็มาเปลี่ยนอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้นะตอนนั้นเหมือนกับว่า
ตอนนั้นเหมือนมันยกขึ้นไปก่อน แล้วค่อยตกลงสีทีหลังอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ
นี่อย่างเงี้ย เนี่ยสีที่คุณเอา ที่คุณขนไปวันนั้นอ่ะมันซ้อนที่ไหนก็ไม่ซ้อนสองเนี่ยมั้ง แล้วสีนั้นอ่ะไม่มีอยู่ในนี้ <laughs> ไอ้ คนละสีกูกุ้มใจ สีน้ำเลือดหมูฮะ
เลือดหมูอาจารย์
โอ้ พอนานไปแล้วมันทีนี้พอถ้าเกิดอย่างที่พูดอะ ถ้าเกิดมันมีอะไรติดขัดขึ้นมามันต้องเอามานั่ง
เรียงกัน
เรียงแล้วก็อยู่บน ซี เอ็น ซี อ่ะโอ้โห ตายเลยเนี่ย เพราะมันใกล้กันมากอ่ะ นิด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 อ่ะ บางทีมันขยับขึ้นไป พอองศามันต่างกันมันขยับขึ้นนิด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  แล้ว องศาใบก็ตามอ่ะ แล้วตัวนี้ต้นแบบขนผิดไปตัวหนึ่ง ก็
กลับไปนู่นเหรอครับ
ไม่ใช่ขนผิดหมายความว่าเอาหางหงไปอ่ะ แล้วทำให้พวกคุณสับสนว่าหางหงวัดไหนอ่ะ
อ่าอ่าตัวสีดำตัวใหญ่
ก็ ตัวสีดำเพราะว่าไอ้ตัวหางหงเนี่ยผมจะทาสีเดียวคือสีดำแล้วเพราะมันมีแค่หกตัวใช่ไหมแล้วก็เป็นเบอร์เอา ใช่ไหมจำง่าย นี่พอสีดำเนี่ยไปปนกับวัดโพธิคุณเนี่ย
ถอดไปแล้ว
อืม
นี่ก็เลยขนไปด้วย
ถอดพิมพ์ไป
ซึ่งเป็นคนละพันนะเป็นคนละพืชละพันแต่ว่าดูแยกไม่ออกอ่ะระหว่างแมวกับไก่นะดูเป็นอันเดียวกันได้
รวมไปเลยนะ
บอย ไอ้ ไอ้เชิงแปรตับสุดท้ายมันมีไหมตกหลุบแล้วมันมีไหม ผมจำไม่ได้
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ซ้อนที่หนึ่งซ้อนหนึ่งใช่ไหมครับ
ซ้อนไหนก็ตามใจตับสุดท้ายไม่เห็นมีเชิงแปรเลยเนี่ย
ไม่มีครับ
<laughs> มันมีไหม
ไม่มีค่ะอาจารย์
ทำไมไม่มี
ก็มันฝากไว้ที่แป
อ๋อก็บอกว่ามึงออกแบบไม่มีนี่ไม่ผมลืมอ่ะ
แล้วมันก็ฝากไว้ที่ตรงแปไปเก้า
ไม่ใช่ฝากไอ้นี่มันเป็นตัวปิดแก๊ปไงเป็นให้มันเรียบร้อยแต่นี้แสดงว่าไอ้ตีนผีตัวสุดท้ายมันต้องไม่เหมือนชาวบ้านเขาสิ เพราะมันเป็นตัวหยุดสุดท้ายใช่ไหมไม่รู้ไม่รู้มันปั้นมันเป็นไงจำไม่ได้เหมือนกันเพราะตีนผีปกติมันก็เป็นแท่งลงมาต่อกับไอ้ตัวตับต่อไปใช่ไหมแต่ตัวสุดท้ายพอมันเบรกตรงนั้นแล้วมันคืออะไรวะ
อาจารย์ปั้นเป็น อาจารย์หยุดแบบหยุดแบบ
หยุดแบบไหน
หยุดแบบเป็นจึ๊ดๆอย่างนี้น่ะ
อือหือเขียนจากล่างขึ้นบนอีก
<laughs>
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ อ๋อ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 ผมมองเอ้าเฮ้ยทำไมมันเชิงแปรมันด้วนด้วนวะ อืม มันมีอันนี้ด้วยนะ ว่า ก็เห็นว่าด้านนี้มันพัฒนาไปมากอ่ะก็เลยว่าจะจะเอาด้านนี้เป็นตัวอ้างอิงว่าสำหรับด้านอื่น ก็ตัดสินใจไปอันนี้แต่สุดท้ายมันมันอยู่ในเงาซะแล้ว เนี่ยมันมองไม่รู้เรื่องอ่ะ มันเพราะดวงอาทิตย์อย่างนู้นอ่ะ กลายเป็นด้านใต้ดีกว่าตอนนี้ วันนั้นขับรถไปดูนู้นสว่างมากเลย อันนี้ไม่รู้เรื่องอ่ะ เออ ส่วนด้านนี้ก็มันช้า ด้านนู้นไปทำไปได้อย่างนี้ไหมด้านใต้อ่ะ
ยังครับ
เหรอ ไอ้พวกแปรพวกอะไรมันเสร็จแล้วใช่ไหมท็อปท็อปไอ้พวกนั้นสามารถตัด ซี เอ็น ซี ได้ยัง
ตัวไหนครับ
หน้าบันอ่ะหน้าจั่ว
ตัดได้ครับ
ตัดได้ตัดเลยนะ
ครับ
ไอ้ตัวไอ้ตัวแปรนี่ทำไง บากไปให้ด้วยหรือไง
ครับ เดี๋ยวผมบากร่องให้
เออบากไปบากหรือเอาออกไปเลยใช่ไหม
อาจจะทำเป็นเส้นนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าตัว ซี เอ็น ซี มันมันฉลุได้แค่เป็นร่องเฉยๆก็ได้
อ๋อเออเออใช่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 
ครับ อาจจะเป็นเส้น
อ๋อบากเป็นร่องไม่ทะลุ
ไม่ทะลุครับ
โอเค ไอ้ที่ห่างๆนั้นใส่หรือยังใส่แล้วนี่ มันไม่แตะ มันไม่แตะ ถ้าแตะนี่มันก็คือเส้นรูปจั่วตามที่ต้องการใช่ไหม ถ้าแตะ ก็ต้องหนุนดิ หนุนสลับ หนุนให้มันดันออกมา ก็เอาสรุปแล้วเอาหลังแปเป็นเกณฑ์
ครับ
ถ้าหลังแปนี่คือเส้นรูปจั่วใช่ไหม
ตึงๆหน่อย
เออ แต่เส้นหนึ่งได้เส้นหนึ่งถือว่าแตะแล้ว ไอ้นี่มันไม่แตะนั่นนะเห็นแล้วนะตาดีซะด้วยนะ
ห่างเยอะ
ห่างเยอะ อย่างนั้นแต่ถ้าอย่างนั้นแต่แต่ถ้าเกิดเราเราเช็คเราเช็คสลับแล้วมัน แต่นี้มันปัญหาก็คือว่าเราอ้างอิงแปได้ไหมล่ะ
อ้างอิงแปลได้
หรือว่า หรือว่าเอาสลับ เพราะสลับกับแปมันคนละ layer แล้วตอนนี้ แล้วตกลงมันเป็นเส้นไหน ฮะอ๋อ รูปจั่วมันเป็นเส้นไหน
รูปจั่วมันจะเป็นเส้นอ่า
เส้นหลังแปหรือว่าหรือว่าท้องสลับ
ท้องสแลบท้องสแลบ
อ้าวถ้าท้องสลับก็แสดงว่า แสดงว่าแปต่ำ
ไขลาไขลาไม่แตะแป
เออไขลามันไม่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 โดนแปถ้าถ้าแปต่ำนี่ลำยองวางไงอ่ะ แต่ จริงๆฮะต้องให้เส้นแปถูกต้องนะ อืมไม่เดี๋ยวลำยองมีปัญหาทั้ง ทั้งนี้แสดงว่าแปต่ำอ่ะสิ
แต่ถ้า
ทำไงอ่ะ
ถ้าเอาถ้าเอาฝ้าไขลาแตะแปก็เส้นเส้นไอ้กรอบแว่นก็จะตึงหน่อย
อืม
ก็จะไม่หมด ปลาย
ใช่ คือตอนนี้มันไม่รู้ว่าเอาไงอ่ะเอาอ้างอิงตรงไหนดีอ่ะ ต้องย้อนไปสิย้อนไปเช็คอยู่ยังไง แต่ว่าดูอย่างนี้เหมือนกับมั่นใจว่าแปรนะตำแหน่งแปรถูกใช่ไหมเพราะว่าเพราะสำคัญนี่ตำแหน่งแปรหมายความว่า ไอ้ไอ้การประสานกันของเส้นที่มันบดลงอ่ะ แล้วมันก็มันก็มันก็สะดุ้งผ่านทุกอัน ผ่าน ผ่านนี้แปลว่า เส้นหนึ่งก็ก็ถือว่าผ่านแล้วหมายถึงว่าห่างอะนะแต่ถ้ามันติดเส้นหนึ่งก็ไปไม่ได้นะ ความหนามันอีกอะใช่ไหม เป็นปัญหาที่แปลเนี่ยก็ไม่ยากมันก็มันก็ทำแปลใหม่ แต่ปัญหาที่ไอ้ตัวนั้นอะ แต่นี่มันจะรู้ชัดเจนต่อเมื่อว่า มันต้องเป็น ซี เอ็น ซี ใหม่ แต่เราจะเอาลำยองขึ้นต้อง ซี เอ็น ซี ใหม่อยู่แล้ว แล้วเอา ซี เอ็น ซี ไปเช็คอีกที อืม เขาเอาเขาแปรเนี่ยมันวางตามแบบเป๊ะเลยเพราะว่า
ใช่
เพราะว่า ลำยองมันเป็นตัวกำหนดใช่ไหม
ใช่
เออทีนี้ก็เลยถามว่าเอาทั้งนั้นเส้นที่สะดุ้งขึ้นก็คือก็คือเส้นที่ผิดอะสิ ไอ้เส้นไอ้ไม้อะ ไม้ที่กรุเข้าไปอะ บอยเนี่ยเขาใช้ใช้ติดตั้งยังไงเย็บพุกเข้าไปเหรอ
ครับขันสกรูเข้าครับ
ถ้าลอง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  ลองหย่อนมาแล้วก็ ให้มันนั่งหลังแปรได้ไหม
ได้ครับ ต้องชิดไม้ ได้
แต่ว่าพูดไปแล้วก็ไม่มีผลหรอกนะมันไม่เห็นหรอกแต่นี่กลัวว่ามันใช้ไม่เท่ากันนะห่างมั่งทีมั่งอ่ะ
ครับเอาเท่าเท่ากันนะ
เออ นี่ถ้าเกิดแปลมันชัดถ้าแปลมันอ้างอิงได้ว่าเป๊ะนะเราก็ไปพอดหย่อนสกรูลงมาให้มันห่างเท่ากัน เป็นเซนหนึ่งหมดเลยก็ได้ ไอ้นี่มันมากกันนะ
เอ๊ะทำไมทำไมมันลอยอยู่เหนือ
มอง จะเอาหัวรอดได้อยู่แล้ว ดูที่ดูมุกเด็ดที่ยิ่งห่างหนักหนาเลยเนี่ย
ครับ
เห็นชัดเลยเป็นเงาเลยน่ะ นี่แสดงว่า อย่างมุกประเจิญใช้ไม่ได้แน่ต้องแตะหลังแปร
ครับ
ทีนี้พอแตะหลังแปรสแลบมันก็เพิ่มมันไปรวมกับสแลบมันก็หนาขึ้นไง ลำยองปิดมิดหรือเปล่าวะทีนี้ มิด มิด
ครับ
ใบละกามันยาว
เพราะว่าในแบบที่เขียนก็คือท้องของฝ้าไขลา ก็คือสัมผัสตรงเหลี่ยม
ใช่
แปเลยนะ
นี่มันไม่สัมผัสอะไรเลยไงมันก็เอามือล้วงได้นั่นน่ะมองเห็นเห็นน่ะ นั่นแหละเออ ไม่ถ้าถ้าเกิดว่า แปรมันอยู่ในในตำแหน่งที่ถูกต้องก็ไม่ต้องเป็นทุกข์
ค่ะ
ก็คือว่าหย่อนลงมาดิ
ครับ
หย่อนไอ้ไขลาไม้อะที่จะกลุเข้าไปหย่อนลงมาให้ให้ชน หนุนเอาอะ เหมือนต้องโอ้โห แต่นี้มันก็ไอ้สแลบไขลามันก็จะหนาทีนี้ ใช่ไหมมัน ท็อปทั้งนั้นไอ้ไอ้ที่เราเคลียร์กันไอ้กรอบแว่นนั้นก็ เราก็เคลียร์จากแปรตรงแปรนะ
ใช่ครับ
ข้างบนก็ช่างหัวมันงี้ไงแต่นี้
เป็น ครับ
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะอ๋อ
ค่ะ
กรอบแว่นใช้ไม่ได้เลย เพราะกรอบแว่นจะใหญ่โตไปลำเรื่องใช่ไหม เพราะกรอบแว่นเนี่ย สัน ขอบบนมันต้องแตะไขลาแต่นี่มันมาพอไม่แตะมันก็ไปเพิ่มขนาดไงอย่าลืมว่ากรอบแว่นนะมันเป็นองค์ประกอบอันหนึ่งนะ ในการจะทำงานร่วมกันกับเครื่องประดับที่มันเป็นส่วนประดับนั่นแหละพอนี้ถ้าเกิดอย่างนี้ก็กรอบแว่นก็จะโตงั้นนะเนี่ย
ครับ
เพราะนั้นคุณต้องกดไขลาไม้คุณลงมาให้มันแตะ
ครับ
เพราะว่าเราเคลียร์กรอบแว่นเคลียร์ไปแล้วเนี่ยเขาเคลียร์จากหลังแปร ใช่ไหม อย่างนี้ก็ โอ้ยวันนั้นที่ปรับให้เรียวลงก็เกือบตายก็ไม่มีความหมายสิ
ครับ
เออ ถ้างั้นไม่ต้องถ้างั้น อ้าวโอเคหนึ่ง ถ้าแปลชัดเจนว่าแปลแน่นอนถูกต้องอ๋อเช็คให้แน่นอนแล้วก็หย่อนลงมาเลยไม้นั่นน่ะไม่ต้องพูดละ
ครับ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องจบเลย ก็หมายความว่าไอ้ ไอ้ตัวเลขที่ไปสะสมที่ไขลามากขึ้น อืมเพราะมันจะต้องบวกไอ้ตัวนม หนุนเข้าไปอีกเหมือนใช่ไหมเออเหมือนกระทงอ่ะยัดเข้าไปอ่ะ เออ อันนี้ทำแค่นี้เพราะว่าไม่มีไม้เหรอ
อ่าไม้เริ่มทยอยเข้าแล้วครับ
คุณวิทยาไม้ที่เขาส่งเป็นไงเดือนละครั้ง อุ้ย
ก็ก็แล้วแล้วแต่ว่ามันมันเข้ามาเขาก็พร้อมอบอบเสร็จเมื่อไหร่เขาก็มา
ไม่ไม่ ล็อตล็อตหนึ่งนี่ได้ได้ไม่กี่ไม่มากใช่ไหมฮะ
ก็ก็เยอะเหมือนกันครับก็มาก็ต้องมาคุ้มเที่ยวเขา
เหรอ หมายถึงว่ามาปั๊บใช้ปุ๊บอย่างเงี้ยนะ
อ่าแต่รอบรอบหลังนี้
โอ้โห
เห็นบอยก็ ซัดเกือบหมดแล้วมั้งฮะไอ้ฝ้าชายคาฝ้าไขลา
เอาทำไมอันนี้สั่งที่หลังทำไมได้ก่อนไม่เข้าใจ
อ๋อเพิ่งเพิ่งมาตอนนี้
อ๋อเหรอ
นี่ติดเร็วฮะ
โอ้โห
บอยเขาฟิตช่วงนี้
ตาเชิด ช่างเชิดทำงานไว
แต่ตัวสุดท้ายฮะ
มันก็หย่อนอยู่แล้ว
ใช่ แต่ว่าอันนี้มันจะไม่แตะ นอกจากว่าเราดึงไอ้ที่ความหนาที่เห็นนี่คือเป็นไม้ฝ้าไขลานะฮะ
อือฮึ
นอกจากว่าเราดึงไขลาลงมาเพื่อที่จะให้ท้องตัวนี้มันแตะมุมแปตัวแรก
ใช่ได้นี่มุกเด็ดใช่ไหม
ใช่
อ้าวถ้างั้นที่ผมเคลียร์ก็ไม่เอาแล้วสิต้องมาเอากดลงดิ
ใช่ครับ จะต้องเป็นเส้นที่กดลง
อ่าเห็นไหม
เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องตึงขึ้นนิดนึง
เห็นไหม ไอเราก็ไปเอาข้างล่างขึ้นที่ไหนได้เขาทำ เออต้องกดนี่ลง
ครับ
งั้นเดี๋ยวเคลียร์ใหม่ เนี่ย
เพราะว่าแปตัวแรกมันห่างจากท้อง
อืม
คือถ้าจะยึดเอาท้องท้องไขลาเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าแปมันห่างจากจากท้องฝ้าเยอะ
อืมต้องเอาเส้นล่างขึ้น
ครับ
อืม คือมันไม่บดปลายนะเฮ้ย
มันไม่บด
มันไม่บดลงอ่ะมันไป ง้างขึ้นบน
แต่ข้างบนไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหา ชุดบนได้อยู่
ส่วนไอ้ข้างนู้นก็เหมือนกันนะเวลาจะทำตรงไขลาเนี่ยอย่าเพิ่งบูบามนะเพราะว่าเราไปแหกจัว ใช่ไหมเพื่อจะแก้ปัญหาไอ้เรื่องไอ้ความสัมพันธ์ของระนาบ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวกรอบแว่นต้องโกหก ไม่งั้นจะน่าเกลียดบ้างแหก